สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเปมิกาสิงคาค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกนกรัตน์ โกกลาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3ค่ะ
เพื่อนๆทุกคนรู้จักโรงเรียน Buayai Wittaya กันไหมคะ ได้รู้ประวัติความเป็นมาหรือไม่ ถ้าไม่รู้ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
กว่าจะมาเป็นโรงเรียน Buayai Wittaya ของพ่อแผ่นพินสุวรรณและนายทองคำคลังอาวุธ โรงเรียนนี้ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2484
โดยใช้ศาลาการเรียนวัดหัวหนองเป็นการชั่วคราว ต่อมาในปี 2489 ได้โอนย้ายกิจการ และย้ายโรงเรียนมาตั้งที่บ้านหนองม่วง
และในปีพุทธศักราช 2511 ได้ย้ายที่ตั้งสถานศึกษามาที่ใจกลางเมืองบัวใหญ่
คุณครูอยู่โรงเรียนนี้มานานกี่ปีแล้วคะ
25 ปีแล้วค่ะ
แล้วครูมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่อยู่โรงเรียนนี้
ความรู้สึกที่มีกับโรงเรียนใช่ไหมหนึ่งเลยรู้สึกภูมิใจที่มีอาชีพครู แล้วก็สองรู้สึกภูมิใจที่อยู่โรงเรียนนี้คือเพื่อนร่วมงานดี และสิ่งที่ภูมิใจมากๆคือเด็กๆ ได้สอนเด็กๆหลายๆ รุ่น รุ่นต่อรุ่น แล้วให้ความรู้แก่เด็ก อันดับแรกเลยก่อนที่เด็กจะไปเรียนหรือจะมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่อาชีพแรกคือครูคำว่าครูก็คือครูมาจากการหนักหน่วงสาหัสที่จะต้องเคี่ยวเข็ญอบรมให้เด็ก อันดับแรกที่นึกยึดถือก็คือให้เด็กเป็นคนดี แล้วค่อยเป็นคนเก่ง เมื่อเขาเป็นคนดีเขาจะคิดวิเคราะห์แยกแยะ แล้วเขาจะรู้ว่าเขาต้องทำอะไร แล้วคนเจะตามมาอันนั้นคือสิ่งที่ภูมิใจภูมิใจทั้งอาชีพของตัวเองภูมิใจทั้งโรงเรียนแล้วก็ภูมิใจทั้งตัวเด็กนักเรียน และแม้กระทั่งผู้ปกครองด้วย
ครูอยู่โรงเรียนนี้มานานกี่ปีแล้วคะ
31 ปีค่ะ
แล้วครูมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่อยู่โรงเรียนนี้มา
มีความรัก และก็ภูมิใจ เปรียบเสมือนว่าโรงเรียนนี้เป็นบ้านของคุณครู ได้อยู่ได้ทำมาหากิน นะคะได้ให้ความรู้เด็กๆแล้วก็รักเด็กทุกคนที่มาอยู่โรงเรียนนี้ ภูมิใจมาก เพราะว่าโรงเรียน Buayai Wittaya นี้เป็นโรงเรียนแห่งแรกของโรงเรียนเอกชนแห่งแรกของอำเภอบัวใหญ่ นะคะเป็น มาหลายหลายสิบปีมากเลย คิดว่า จะอยู่และก็สอนลูกๆที่เข้ามาอยู่ใน Buayai Wittaya นี้เปรียบเสมือนให้ลูกให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตของตัวเองให้ได้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ให้มีคุณภาพ นะคะ ก็คืออยากจะให้ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือผู้ปกครองนะคะที่ คิดว่าโรงเรียน Buayai Wittaya เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบัวใหญ่ ให้ส่งบุตรหลานเข้ามาให้เราได้อบรมสั่งสอน ให้ได้เรียนรู้ ให้ได้มีวิชาความรู้ติดตัวเป็นคนดีเป็นคนเก่งนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาหรือด้านการกีฬานะคะ ใจมาก